สวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ต เชียงใหม่ Siam Variety นะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ กับบรรยากาศ เวลาหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้หกโมงเย็น แต่จะสังเกตได้ว่า รู้สึกว่าฟ้ายังสางอยู่นะครับ เหมือนฝนตกแดดออกนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝนตกรำไรนะครับ คลิปนี้นะครับคือด้วยความที่นะครับ โอ๊ตก็มีระเบียง เล็กๆตรงนี้นะครับ ปกติแล้วจะไม่ได้ใช้ พอโอ๊ตย้ายมาอยู่ห้องนี้นะครับ ก็เลยใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ คือโอ๊ตจะจัดสวนนะครับ พื้นที่เล็กๆตรงนี้นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ เอ่อเวลาแต่โชคดีหน่อยที่โอ๊ตตัวเล็กนะครับ ถ้าเป็นคนตัวอ้วนนี่ก็คือเดินลำบากมากนะครับ วันก่อนนะครับ โอ๊ตได้ทำคลิปนะครับ ปลูกต้นกระบองเพชรนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ซึ่งติดรากแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ แค่หนึ่งอาทิตย์นะครับ มันก็สามารถ นะครับ แบบชูช่อนะครับ แบบ สูงชันแล้วเนี่ย วันนั้นมันยังแบบว่านี่มันแสดงว่ามันติดรากแล้วนะครับ แล้วก็อาศัยว่ารดน้ำทุกวัน แล้วก็ช่วงนี้อากาศดีนะครับ ต้นไม้มันก็เลยติดง่ายนะครับ ซึ่งนะครับ มันเป็นความสุขเล็กๆนะครับ ของเรานะครับ ก็พี่ๆที่กำลังมองหางานอดิเรกทำนะครับ ก็สามารถใช้พื้นที่อันจำกัดที่บ้านของตัวเองจัดสวนเล็กๆแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีพื้นที่ผืนดินใช่ไหมครับ เช่นอย่างโอ๊ตอยู่บ้านทาวน์เฮาส์นะครับ จะไม่มีพื้นดินเลย นะครับ จะมีอย่างมากก็แค่หลังบ้านที่เป็น ในส่วนของอ่าถนนนะครับ ถนนตัดผ่าน ตรงนี้ครับ เราก็แอบ นะครับ ใช้เป็นสถานที่นะครับ อ่า เป็นศาลพระภูมิ แล้วก็มีสวนเล็กๆอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ แต่ ไม่ ไม่ค่อยมีคนผ่านมาแถวนี้นะครับ หมายถึงว่ารถนะครับ รถจักรยานเล็กๆนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีนะครับ มันเป็นถนนส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่มีพื้นดินที่จะปลูกนะครับ ถ้าจะอยากจะปลูกต้นไม้อะไรก็ต้องปลูกในกระถาง นะครับ ส่วนที่เห็นหลังคาแบบนี้ก็เป็นในส่วนของหมู่บ้านโอ๊ตเช่นกันนะคะ เป็นบ้านจัดสรร ซึ่งอันนั้นจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ มีพื้นดินเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีการปลูกลำไย ปลูกต้นผลไม้ ต้นมะม่วงอะไรต่างๆนะครับ ทำสวนได้เล็กน้อย แต่สังเกตได้ว่า พื้นที่น้อยมากนะครับ น้อยมาก ถ้าสังคมเมืองมันจะมีพื้นดินน้อยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ คือคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็ นะครับ เลิกงานแล้วนะครับเนาะ ทำให้เวลาว่างนะคะเป็นงานอดิเรกของเรานะครับ คือโอก็ วันนี้นะคะโอจะย้ายเพราะว่า อ่าโต๊ะนี้จริงๆแล้วมันเป็นโต๊ะสำหรับสร้างแพทเทิร์นหรือว่าวางผ้าเวลาเราตัดชุดนะครับ ก็จะเป็น โต๊ะแบบนี้โอ๊ตมีสองอันแบ่งให้น้องสาวอันนึง นะครับแล้วอันนี้อันเล็กนะครับ ส่วนของอันเล็กก็อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ยาวพอสมควรนะครับอันนี้จะใช้ประโยชน์ มันในภายหลังนะครับ โอ๊ตก็ใช้เสื่อน้ำมันตรงนี้มาคลุมนะครับเพื่อให้ไม่เปื้อนหรือว่ามันโดนฝน นะครับแต่ส่วนมากฝนจะไม่ไม่สาดมาถึง อ่าในนี้นะครับ เพราะว่าฝนในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่ได้ตกหนัก ซะทีเดียวนะครับไม่มีพายุอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่นะคะพี่ๆก็นะครับ เอฟ ซี ก็สามารถนำเอาแบบนี้นะครับเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับ คือ แบบนี้ก็คือ ประหยัดพื้นที่นะครับคือปลูกในกระถางแล้วก็มีชั้นวางเป็นชั้นเล็กๆนะครับ กระถางเล็กๆแล้วก็ชั้นวางสามารถใส่ได้ นะครับวันนี้เรามาจัด จัดใหม่เพราะว่าเราจะโยกย้ายตรงนี้ นะครับลงไปเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้เดี๋ยวโอ๊ตจะเก็บไว้เป็นทำงานนะครับ คือช่วงเช้านะครับสามารถจิบกาแฟตรงนี้ได้หรือว่าช่วงเย็นนะครับนอกจากว่าช่วง วันไหนพระอาทิตย์นะครับแสงแดดจัดๆตรงเนี้ยนั่งไม่ได้นะครับต้องรอหลังประมาณช่วงบ่ายถึงจะมานั่งได้นะครับมันจะร้อนอ่าแล้วก็จะ อาจจะต้องมีพัดลมนะครับ อ่า มีมีแค่เราปลูกแค่ไม่ถึง ไม่กี่เดือนเองนะครับ ไม่กี่เดือนเองนะครับแต่ว่าโอ้โหในส่วนของพลูด่างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันยาวอ่ะมันยาวขึ้นเยอะมากนะครับอันนี้ยังประมาณเดือน อืม เดือนกุมภา นะครับเดือนกุมภาเพราะจำได้ว่าเหล่านี้โอ๊ตก็ทยอยมานะครับทยอยเก็บสะสมมาเล็กๆตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีไม่เยอะนะครับอยู่ฝั่งบ้านหลังนู้นนะครับฝั่งฝั่งห้องนู้นนะครับทิศตะวันตกอันนี้ทิศตะวันออกนะครับก็จะถ้าพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี นะครับเก่าที่เคยติดตามโอ๊ตนะครับก็จะเห็นสวนนะครับในฝั่งนู้นนะครับแต่อันนี้ก็เป็นฝั่งใหม่นะครับที่โอ๊ตย้าย โยกย้ายมาแล้วฝั่งนู้นก็ยังมีชั้นวางอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็นะครับสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบการจัดสวนก็ ไว้แวะมาชมได้นะครับก็เป็นคลิป เสริมของช่องนะครับ นะครับ วันนี้โอจะ จัดระเบียบนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้โอ๊ตก็มีของเล่นใหม่มานะครับ คือตัวเนี้ยกระถางนี้โอ๊ตเอาไว้ในห้องน้ำที่เป็นร้านค้าของโอ๊ตนะครับ แล้วมันไม่โดนแดดโดนอะไรเลยนะครับ จนมัน มันเป็นสีที่ซีดมากนะครับ แล้วโอ๊ตจะทำเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนกระถาง ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ ก็เช่นกันนะครับ คือมันเหมือนจะเน่านะครับ แต่ว่ามันยังมีบางส่วนสีเขียวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง อันนี้โอ๊ตจะทดลองในการ เปลี่ยนกระถางนะครับ เอ๊ะ หรือว่าเอาสีสีเผือก มีอีกอันนึงเป็นสีเผือกนะครับ สีเผือกก็คือสีนี้นะคะ เป็นกระบองเพชรสีเผือก แล้ว ในระหว่างนี้นะครับ คือโอก็ได้เตรียมดินนะครับ คือมันมีกระถางที่แก้วน้ำนะคะ ที่อย่างที่โอ๊ตเคยยกตัวอย่าง เคยทำสาธิตให้ดูนะครับ ก็เป็นแก้วน้ำ แก้วเครื่องดื่มนะคะ เวลาเราไปซื้อแล้วเหลือ เก็บมาใช้นะครับ เอาไว้ชำมีอยู่สี่กระถาง อันนี้ก็เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะขยายพันธุ์อะไรได้อีกนะครับ ซึ่ง ชุ่มฉ่ำมากนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเด็ด เด็ดตัวนี้นะครับ เด็ดเจ้าพลูด่างเหล่านี้มาชำนะคะ เพื่อที่จะมันมันจะได้ขยายพันธุ์ แต่ก็อยากจะให้มันยาวๆแบบนี้ก็ สวยแปลกตาดีนะครับ กว่ามันจะยาวได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้นะครับ โอก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็มาเสี่ยงดูอีกทีนึงนะครับ มาลุ้นกันอีกทีนึงว่ามันจะติดหรือเปล่า เพราะมันยังมีตัวเน่าๆเหลืองๆอยู่ตรงนี้อยู่ ส่วนตัวนี้ก็เปลี่ยนกระถางสลับกันนะครับ แล้วที่เมื่อกี้บอกว่าจะเปลี่ยนเป็นอัพ อ่าเป็นเผือกนะครับ เป็นกระบองเพชรแบบสีเผือกนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า อ่าโคนมันยาวนะครับ เพราะว่าฐาน กระถางอันนี้มันมีฐานไม่ไม่สูงนะครับ ก็เลยใช้ ไว้ที่เดิมนะครับ อ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับ โอจะทำการเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับจะปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของอ่าโยกย้ายนะครับ โยกย้ายแล้ว น่าจะ ย้ายย้ายกระถางนะครับ ปรับให้มัน อ่าดีขึ้นนะครับ ให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ โยกย้ายบางส่วนออกไปนะครับ แล้วก็สลับกันนะครับ ต้นกระบองเพชรเมื่อกี้นะครับ โอได้ตัด ในส่วนที่มันเสียออกไปนะครับ ก็ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ได้ ครับแล้วก็ เปลี่ยนได้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวฟ้าจะมืดแล้วนะครับ หกโมงครึ่งแล้วนะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่แล้วมาลุ้นกันว่าโอ๊ตจะทำ backdrop หรือว่าทำเป็นส่วนอย่างไรใน โอกาสต่อไปในคลิปหน้านะครับเนาะเป็น อี พี ต่อๆมานะครับ อี พี ใหม่ นะครับส่วนวันนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับมาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับ